ครับผมนายธงชัยศรีสุขจรครับบริษัทธงชัยเจริญก่อสร้างสองห้าหกหกจำกัดครับ ครั้งแรกก็ทำอยู่กับบริษัทของคุณพ่อซึ่งเป็นบริษัทกงสีหลังจากเรียนจบออกมาก็ช่วยคุณพ่อมาจนอายุยี่สิบกว่าพอมีครอบครัวก็ออกมาเปิดเองมาทำเองฮะ คือในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับก็ต้องมีความซื่อสัตย์มีความขยันแล้วก็มีความอดทนคือเป็นธุรกิจที่จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายจะว่ายากก็ไม่ยากฮะต้องมีพรรคพวกมีหลายๆอย่างที่จะสามารถทำให้ธุรกิจดำเนินไปได้ก็อดทนนะฮะเรื่องอดทนนะเป็นต้องเป็นเรื่องที่เน้นนะ ครั้งแรกที่ซานี่เข้ามาพอดีช่วงนั้นผมก็เพิ่งแยกจากคุณพ่อมาใหม่ๆแล้วราคาเป็นราคาที่เหมาะสมที่น่าเอามาลองใช้ก็เลยได้ทดลองเอามาใช้แล้วก็ติดใจว่าเป็นเครื่องจักรที่มีต้นทุนในการทำงานก็ประหยัดขึ้นเพราะซานี่จะประหยัดน้ำมันนะครับหลังจากนั้นมาก็ใช้ซานี่มาโดยตลอดครับคุ้มครับคุ้มหมายถึงว่าด้านบริการหลังการขายหรือว่าอะไรเนี่ยฮะดีและมีอะไรพอแจ้งไปก็จะมาดูแล คือซื้อรถแล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่า จะถูกทิ้งถูกขว้างหรือว่า รถเป็นรถจีนซึ่งใหม่ๆตอนที่ซานี่เข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่า เครื่องจักรจีนแดงเนี่ยยังยังผู้รับเหมาไทยยังไม่ค่อยยอมรับอะฮะก็หลังจากทดลองใช้มาแล้วก็เห็นผล ซึ่งอีกหลายๆบริษัทก็ใช้ตามก็ ก็ดีฮะทุกอย่างผมก็คิดว่าเป็นเครื่องจักรที่ ที่ลงทุนแล้วไม่ไม่ผิดหวังนะครับ ก็อยากให้ซานี่ดำเนินธุรกิจแบบนี้คืออย่าทิ้งลูกค้าสิ่งใดที่เราเริ่มต้นมาในทางที่ดีแล้วเนี่ยควรจะดำเนินต่อไปอยากให้ซานี่เป็นแบบนี้ตลอดไปฮะก็คือใส่ใจลูกค้าครับผม